ลุยต่อเนาะ เดี๋ยวพี่ได้เผื่อได้ภาพโดขี่ ส่งให้ กูอย่าง โอ้ยนี่น้องโดขี่นินจา ZX10R ครับ อย่างหล่อ โอ้โห หล่อมากน้อง <laughs> หุ่นได้วะ ตัวสูงใหญ่นะ อย่างกับนายแบบ โอ้โห ZX10 นี่มันหล่อจริงครับทุกคน โอ้ โดนขี่หมอบยังวะ <laughs> ทำไมโดนนั่งงั้นวะ <laughs> ตลกอ่ะ <laughs> ทำไมโดนนั่งมา แบบเกือบจะถึงเบาะหลังอยู่แล้วทุกคนมันเกือบจะขึ้นมานั่งข้างบนแล้วนะ <laughs> ดูดิ ได้ไหมน้อง ไหวอยู่ใช่ไหม
Okay.
โอ้ย จีโด ขี่ ZX10 โคตรหมอบ นี่ <laughs> มันคงแบบ มันคนมันสูงอ่ะคนตัวใหญ่อ่ะ <laughs> Z800 Z900 ไม่ค่อยเหมาะกับมันแล้วนะผมว่า โอ้ย เขียวเขียวคาร์บอนคาร์บอนทองทองนะคันนี้ ZX10 ครับ โอ้ทำไมมันหมอบงั้นวะโอ้ยมียิงมียิง <laughs> โหแต่ Z900 นี่ก็ ดีนะครับ ลื่น smooth มาก โอ้โห ยางตะกุยทรายขึ้นมากระเด็นหาผมเลยอะ ยาง ZX10 ดูดิทุกคนเห็นทรายมันกระเด็นขึ้นมาไหม ยาง slick ครับ โอ้ยเริ่มนี่ กด quick shift แล้วน้องโด โอ้โห รถโดมันอย่างกับแฟลตกล่องครับ บุ้ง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 เลยนะ โอ้ของใครระเบิดวะเนี่ย <laughs> งงไปหมดแล้ว ไม่รู้ของใครเป็นของใครแล้วระเบิด <laughs> ผมคิดว่าน่าจะ ZX10 นะเมื่อกี้ ดอกเมื่อกี้ บุ้ง โอ้โห มันใหญ่เลย โอ้ยผมว่า Z900 น่าจะยกล้อง่ายครับ อ๋อโดนี่สายยกด้วยนะ โดสายยกล้อนะครับ ทุกคน สายโหดนะครับขับรถไวมากนะโด ยกล้ออย่างเงี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเอาคลิป